พ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะพามาเก็บหญ้าหวานกันนะคะ นี่นะคะหญ้าหวานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะหญ้าหวาน นี่จะออกดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ อ่อนๆนะคะหญ้าหวานนะคะ นี่นะคะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ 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 จะออกตามธงหญ้านะคะ นี่นะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เจออีกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เจออีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสรุปกันนะคะว่าเราได้เท่าไหร่วันนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะหญ้าหวานนะคะ นี่นะคะ ก็ผลงานของเราวันนี้นะคะ นี่นะคะหญ้าหวานนะคะ ผลงานของเราวันนี้นะคะ นี่นะคะ มาเจออีกแล้ว เป็นดงเลยนะคะ นี่นะคะ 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 ห่างกันนิดเดียว มีอีกนะคะ เป็นดงเลยนะคะ นี่ก็จะบานแล้วนะคะ มีดอกแล้ว นี่นะคะอึ๊บป๊าด เป็นตะม่วนแท้ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห นี่นะคะ นี่อีกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ ไปนี่ก็มีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะอึ๊บนี่นะคะ วางไว้ก่อนนะ นี่นะคะ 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 นี่ นี่นะคะ ตอนนี้นะ อึ๊บ นี่กำลังตุมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บ ได้แล้วค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะ เจออีกแล้วพี่น้อง จะเป็นกลุ่มเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก้านนะคะ นี่อีกนะคะ นี่นะคะ ห้า โอ้โหแถวนี้มีหก นี่นะคะ หกต้นมีอีก ต้นเจ็ดต้นค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะเจ็ดนะคะ นี่นะคะรัวๆนะคะ แปดนี่นะคะ แปด เก้านี่นะคะ นี่นะคะ สิบโอ้จุ่มเดียวสิบเลยนะคะสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบ สองสิบสามสิบสี่ แล้วก็ นี่นะคะ สิบห้านะคะ จุ่มเดียวสิบห้าดอกนะคะ หาอีกนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่นะคะ ป๊อก นี่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หาอีกนะคะ ช่วยกันหานะคะนี่ค่ะ ไปไม่ไกลเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หญ้าหวานนะคะนี่นะคะ อึ๊บ นี่นะคะ เก็บอีกแล้ว เก็บยาวๆไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะ อึ๊บ นี่นะคะ มันขนาด นี่นะคะ อือนี่นะคะ นี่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  สองยอด นี่นะคะ สาม นะคะ นี่นะคะ สี่ นี่ นี่นะคะวางก่อน นี่ นี่นะ เดี๋ยวจิล่ะ
บ่มีเวลาผักติ้วแล้ว
<laughs> เก็บผักหวานมันแล้ว รอบข้างเลยบ่หมุนเลย หมุนเก็บเลย
ขนาดนั้นยังเหยียบไปตะพุตะพู
อ่ะ อ่ะ โยนเก็บไว้ก่อน นี่นะคะ อ่อนๆนะคะนี่นะ
ต้นเล็กๆไม่ได้เอา
สวยเลือกได้บ่ สวยเลือกได้ เยอะแยะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะ หักนะคะ หา หา นี่ เห็นไหมคะนี่นะคะ อึ๊บ นี่ใกล้กันนี่ ใกล้ๆกัน อ่อนซ่อน นี่นะคะ แป๊บ นี่นะ
ถ้าถ้าเก็บตอนนี้ได้นะเก็บไปเลย
จะไปไหนล่ะ
ไม่ไม่พูดถึงว่าถ้าเก็บ
อีกนะคะเก็บยาวๆไปเลยนี่นะคะ เปาะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ หักไปเลย อยู่ไหน เธออยู่ไหน นี่ นี่นะคะ เยอะเลย เยอะแยะ นี่นะคะ นี่นะคะ
ใส่เสื้อผ้า
นะ โอ้ยงามขนาด
เอาไปเสียบแจกันนะคะเราจะไปเสียบแจกัน
นะ นี่นะคะดอกสวยๆคู่กับคนสวยๆ
เอ๊ะ ย่า